はい、どうぞ。
อะคุณฮาร
嫌い。
ุอะไรดีครับผมเอ่อน้องโต๊ะจะเอาน้ำชาไหมครับโอ้นี้สิ
เดี๋ยว เอ้ย
ถ้าพูดเสียงแถบหัวมันไม่ค่อยโตเท่าเสียงปกติ
ถ้าเราพูดเสียงปกติแบบใหญ่ๆรู้สึกหัวน้องจะโตมากเลย โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน
คิดว่า
งั้นนี้
แน่นอนแน่นอนผมอัดไว้แล้วคลิปนี้จะต้องถูกเผยแพร่ลง YouTube ผมกดอัดทุกเวลาแต่คอนเทนต์มันจะมาเวลาเราจะนอนตลอดเลยไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ยผมคิดคอนเทนต์ออกแล้วผมจะเอาตัวนี้ไปแกล้งคน
โอ้ย
ตบลูกโป่งเหรอ
ไม่ค่อยอย่างเงี้ย
ผมอยากไปเที่ยวจังเลยอยากไปเที่ยวห้างนะที่ไม่ใช่ทะเลที่ผมจะไปพวกเนี้ยผมขี้เกียจไปมาก
แต่ของยุยที่อยากไปทะเลนะเพราะว่าห้างไปบ่อยแล้ว
อยากอยู่บ้าน ผมจะพูดยังไงดีว่าทะเลปีหนึ่งไปไม่ต่ำกว่าสิบรอบเอ้ยไม่ต่ำกว่าห้ารอบอะไปจนเบื่อห้างนี่ก็ไปเกือบทุกเสาร์อาทิตย์เลยไปทำไมไม่รู้ค่ารถไฟฟ้าแม่งก็โคตรแพงเลยนั่งจากสยามมาหมอชิตเนี่ยแม่งก็ล่อไปหกสิบบาทแล้วบวกค่ารถสองต่อร้อยร้อยยี่สิบกว่าบาทผมก็ไม่มีตังค์
คือว่าตอนเนี้ย
โคตรแพงเลย
ยุยคิดสภาพหัวทันแล้วถ้าเห็นเห็นแล้วอวตารแล้วดูเหนื่อยว่าว
แน่นอนแบบเหนื่อย
เออตอนพูดจะเหนื่อยวะ
อืมอืม
ถ้าเกิดเป็นในชีวิตจริงก็น่าจะเหนื่อยเหนื่อยเออ
แน่นอนแน่นอนผมเองผมว่าน่าจะได้ยินเสียงแบบกินน้ำเลยอะรู้สึกไมค์นี้แบบดีเกินไปว้าวสุดยอดไปเลยนะครับ
เดี๋ยว
ผ่านโลดีวะ
เขาจะกลัวอะไรอวตารธรรมดาผมออกจะเป็นคนดีเพราะว่าผมเหงามากเลยตอนนี้
เป็นคนอย่างเงี้ย
นี่เริ่มชินแล้ว
คุณซูมิเปลี่ยนไปอ่ะ
ใช่ผมเปลี่ยนไปหรือใครเปลี่ยนผมก็ไม่รู้
ผมว่าคุณไปนอนดีกว่านะ
ผมยังไม่ง่วงเลยแต่ผมง่วงแต่ผมไม่อยากไปนอนแต่ผมก็แบบง่วงเหมือนกันนะแต่แบบไม่อยากนอนคุณเข้าใจไหม
อ๋อ ผมว่าอยากจะไปนอนนะแต่ว่าก็ง่วงอ่ะแต่ว่าไม่อยากนอนเหมือนกันอะไม่อยากนอนเหมือนกันแต่ว่าง่วงอะ
ใช่ ใช่ คือถ้าคุณง่วงเนี่ยแต่คุณก็ไม่ง่วงอ่ะคุณก็ลองหยิบโทรศัพท์มาคุณเล่นแล้วคุณก็จะง่วงเว้ยแต่ถ้าคุณวางโทรศัพท์คุณก็อาจจะไม่ง่วงคุณก็ต้องหยิบโทรศัพท์มาเล่นแล้วคุณก็จะง่วงพอแล้วคุณวางโทรศัพท์คุณก็จะไม่ง่วงแล้วเว้ยคุณต้องแบบเดินไปเดินมาแล้วก็แบบกระโดดตบสักสามร้อยทีแล้วก็มานั่งพูดแบบผมพูดยาวๆคุณก็อาจจะอยู่ดีก็อาจจะง่วงอยู่ดีคุณก็อาจจะหิวข้าวตอนดึกเหมือนผมตอนนี้ที่กำลังหิวแล้วผมอยากจะไปกินหาอะไรกินมากเลยแต่ว่าผมไม่มีอะไรกินแล้วผมก็ต้องแบบมานั่งพูดเนี้ยพูดบ่นให้พวกคุณฟังไง
ใช่ ใช่ ถูกต้อง หายใจเยี่ยม
โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ผมฝ่ายตัดต่อเองนะครับ ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยที่ลงคลิปช้านะครับ พอดีว่า อู้ <laughs> ยอมรับครับ แล้วก็ อ่า วันศุกร์เนี่ยพอดีผมไม่สบายด้วยนะครับ ก็เลย นั่นแหละครับ พอวันเสาร์เนี่ยกลายเป็นว่าอู้นะครับ ก็เลยไม่ทำนะครับ ยังไงก็ขอโทษที่มาช้าด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับผม บ๊ายบายนะครับ